น้องดาววีคิดสมาย
ได้เวลาเปิดตายังครับคุณหมอ
ได้เวลาพอดีเลยครับคนไข้
ผมอยากเห็นหน้าคู่หมั้นของผมแล้วครับว่าจะสวยขนาดไหน
พี่มิวก็พูดอะไรก็ไม่รู้ ถ้าหลังแต่งงานแล้วจดทะเบียนกันหยกจะพาพี่มิวไปเที่ยวรอบโลกเลย ดีไหมคะ
ดีครับ พี่รักหยกนะ
ค่ะพี่มิวหยกก็รักพี่มิวนะคะ
ค่อยๆลืมตานะคะ
คุณพยาบาลครับ
คะ
เอาแบบทดสอบสายตาทดสอบคนไข้สิ
ค่ะ ค่อยๆดูนะคะ วันนี้เลขอะไร
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
เป็นไปได้ยังไงคุณพยาบาลรีบเอาที่ปิดตาปิดตาคนไข้ไว้ก่อน
ค่ะ คุณหมอ
ไหนบอกว่าผมจะกลับมามองเห็นแล้วไงครับคุณหมอ แล้วทำไมตาผมยังมองไม่เห็นล่ะครับ
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่
คุณหมอ ไหนบอกว่าพี่มิวจะกลับมามองเห็นยังไงล่ะคะ
ผมก็งงเหมือนกันทุกอย่างที่ตรวจมันก็ปกติแล้วนะ
ถ้าปกติแล้วทำไมพี่มิวยังมองไม่เห็นอีกล่ะคะ
แต่ก็ดี อะไรอะไรมันจะได้ง่ายขึ้น ไป คุณพยาบาลออกไปเตรียมยาให้คนไข้แล้วให้คนไข้กลับบ้านได้เลยนะ
ค่ะ คุณหมอ
มีอะไรคะคุณหมอ
คุณพยาบาล
คุณหมอ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณลืมโทรศัพท์ไว้
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
เรื่องบางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะ คุณพยาบาล
รูปโดนลบไปหมดเลย
คุณหมอ หยกไม่สบายใจเลยค่ะ ที่พยาบาลคนนั้นแอบถ่ายพวกเรา
ไม่ต้องห่วงไปหรอกครับเพราะผมลบรูปทิ้งไปหมดแล้ว
แล้วถ้าพยาบาลคนนั้นปากโป้งจะทำยังไงดีล่ะคะ
เขาไม่กล้าปากโป้งหรอกครับเชื่อผม
สวัสดีค่ะ ฮะ อะไรนะคะ ไล่ออก มีหลักฐานว่าฉันโกงยาคนไข้เหรอคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย แบบนี้มันใส่ร้ายกันชัดๆ
วันนี้ดูหล่อมากเลยนะครับคุณมิ้ว
ขอบคุณครับ
แต่น่าเสียดาย ที่คุณไม่เห็นเจ้าสาว วันนี้เธอสวยมากเลยนะครับ
ใครบอกล่ะ ว่าผมมองไม่เห็น
นี่ พี่มิวมองเห็นแล้วเหรอคะ ทำไมหยกไม่รู้มาก่อนเลยคะ
ยินดีด้วยนะครับที่คุณมิ้วมองเห็นแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็เห็นมานานแล้วด้วย
ค่ะ เอ๊ะ กล่องของขวัญอะไรเหรอคะพี่มิว
อ๋อ กล่องของขวัญนี้พี่เตรียมมาให้หยกโดยเฉพาะเลย รับไปสิ
ขอบคุณนะคะพี่มิว
แหมหวานจังเลยนะครับคู่นี้
คุณหมออย่าแซวสิคะหยกเขินนะ
เปิดเลยสิครับ
พี่มิว
คุณพยาบาล
คะ
รูปที่คุณถ่าย ไม่ได้ตัดต่อใช่ไหมครับ
คุณมองเห็นเหรอคะ
ใช่ คุณเป็นคนถ่ายเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนถ่ายเองกับมือ มีหลักฐานว่าฉันโกงยาคนไข้เหรอคะ แบบนี้มันใส่ร้ายกันชัด
คุณพยาบาลครับ
ๆคุณ
หยกขอโทษค่ะพี่มิวหยกไม่ได้ตั้งใจจะนอกใจพี่มิวเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับคุณมิว
ภาพหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ พวกคุณยังจะกล้าแถกันอีกเหรอ
ทุกอย่างมันจบลงแล้วหยก ต่อไปนี้ เรา เลิกกัน
พี่มิว
ส่วนคุณหมอ ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด คุณเตรียมรับผลกรรมของคุณได้เลย ขอให้คุณโชคดี
พี่มิว พี่มิว เดี๋ยวก่อนสิคะพี่มิว พี่มิว กลับมาแต่งงานกับหยกก่อนสิคะ เฮ้ย เพราะคุณเลย ฉันอดได้สมบัติเลยเนี่ย
ก็คุณนั่นแหละทำชีวิตผมพังหน้าที่การงานของผมจะเป็นไงต่อไปก็ไม่รู้
ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก
เพราะคุณนั่นแหละมาอ่อยผมก่อนนี่
พี่แบ๊ก ฟื้นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะพอผ่าตัดเสร็จพี่แบ๊กก็หลับข้ามวันข้ามคืนเลย ฟ้าเป็นห่วงแทบแย่
แล้ว ต้นข้าวล่ะ ต้นข้าวเป็นยังไงบ้าง
อ้าว คุณหยก ฝ่ายบัญชีใช่ไหมคะ
คนไข้เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกผิดปกติตรงไหนหรือเปล่า
นิดหน่อยครับ แต่ว่า ใครเป็นคนบริจาคไตให้ผมครับ ใช่ต้นข้าวหรือเปล่า
คนที่บริจาคไตให้คุณ คือคุณหยกครับ
ต้นข้าว
พี่แบ๊กอย่าไปสนใจผู้หญิงคนนั้นเลยค่ะ ขนาดพี่แบ๊กป่วย ยังไม่เห็นจะมาเยี่ยมเลย
ถ้างั้นผมขออนุญาตตรวจร่างกายหน่อยนะครับ
ขอบคุณคุณหยกมากๆเลยนะคะ ที่บริจาคไตให้พี่แบ๊ก
ไม่เป็นไรค่ะ หยกเองก็เป็นห่วงท่านประธาน ไม่น้อยกว่าคุณฟ้าเลยนะคะ
ต้นข้าวนะต้นข้าว
เชิญ ชินกับตำแหน่งใหม่แล้วยังจ้าต้นข้าว พนักงานแบบเธอคงไม่ลำบากอะไรอยู่แล้วล่ะเนาะ ทำมาเป็นเมิน ฉันต่างหากล่ะที่ต้องเมินเธอ เพราะเรามันคนละระดับกัน อ้าว มาแล้วเหรอคะที่รัก พอดีว่าต้นข้าวเอาเอกสารมาให้ หยกก็เลยอบรมเรื่องงานไปนิดหน่อยนะคะ
ดีแล้วครับ แต่ระวังหน่อยนะ ผมไม่อยากให้ที่รักทำงานเยอะ เอา ออกไปสักทีสิ ฉันจะอยู่กับคนรักของฉัน2 ต่อ 2
ค่ะ
ที่รักคะ งานแต่งของเราเมื่อไหร่จะมีกำหนดสักทีละคะ โยกอะอยากเป็นเจ้าสาวจะแย่อยู่แล้ว
ช่วงนี้ผมเครียดเรื่องบริษัทขาดทุนอยู่ คุณก็รู้
หยกเข้าใจค่ะ งั้นเดี๋ยวหยกไปจัดการเรื่องการเชิญงานแต่งให้เองนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูสบายดีค่ะ แล้วทางนั้นเป็นยังไงบ้าง <laughs> จริงเหรอคะ หนูก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ อยากกอดแล้วเนี่ย <laughs> จริงสิคะ คิดถึงคิดถึงเนี่ย
เธอทิ้งพี่ชายฉันนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ตัวเองยังกล้ามามีความสุขอยู่แบบนี้อีกนะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะฟ้า คือตอนนั้น
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ เพราะเห็นพี่ฉันลำบาก ก็ทิ้งไปมีใหม่ง่ายๆ
ฉันไม่เข้าใจ อะไรทำให้เธอคิดแบบนั้น
ยังจะกล้ามาถามอีกเหรอ
ฟ้า มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกหยก อย่าไปสนใจเลย
แต่ฉันมีอะไรจะบอกนะ อีก2 อาทิตย์ ฉันจะแต่งงานกับพี่แบ๊กแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ อ๋อ ฉันเชิญเธอด้วยนะต้นข้าว
จะเชิญทำไม คนแบบนี้ ทีตอนพี่แบ๊กเปลี่ยนไตไม่เห็นจะมาสนใจเลย
ฮะ
นั่นสิเนาะ ไปงานแต่งแฟนเก่า คงจะอายหน้าดู ช่างเถอะ ไป เราไปคุยเรื่องเตรียมงานแต่งดีกว่า
อืม
เชิญครับ มีอะไร
หนูอยากคุยกับพี่เรื่องที่โรงพยาบาลเมื่อ1 ปีก่อนค่ะ
เธอจะคุยอะไรอีก เธอเป็นคนทิ้งฉันไปตอนที่ฉันป่วย เธอเมินฉัน ละเลยฉัน จนถึงทุกวันนี้แล้วเธอจะคุยอะไรอีก
แล้วพี่ไม่คิดจะพูดไม่คิดจะถามความจริงจากหนูบ้างเหรอ
ความจริงเหรอ ความจริงก็เห็นอยู่กับตานี่ไง ว่าเธอ ไม่ได้รักฉัน
ฉันเอง จัดการซื้อตามที่คุยไว้ได้เลย
นั่นแหละ <laughs> ไปก่อนนะคะ ที่รัก ช่วยหยกต้อนรับแขกหน่อยสิคะ ดูสิ แขกตั้งเยอะแยะ แถมชวนคุยไม่หยุดเลย
หยก ทำไมคุณเชิญแขกมาเยอะจัง ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าบริษัทของเรามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่
คุณเป็นถึงประธานบริษัท ไม่เห็นจะต้องมีปัญหาเลย
อ้าวคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับคุณแบ็ค
ขอบคุณมากครับคุณหมอถ้าผมไม่ได้คุณหมอช่วยไว้ตอนนั้นป่านนี้คงไม่ได้จัดงานแต่งหรอกครับ
ผมเป็นหมอต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้วครับ ถ้าจะขอบคุณ คุณควรจะขอบคุณคนที่บริจาคไตให้มากกว่านะครับ
คุณหมอหมายความว่ายังไงครับ คุณหมอ
คุณหมอคะ เชิญที่โต๊ะด้านในได้เลยนะคะ
เอ่อ
เดี๋ยวครับ ที่คุณหมอพูดเมื่อกี้หมายความว่ายังไงครับ
นั่นสิคะคุณหมอ ตกลงว่าใครเป็นคนบริจาคไตให้พี่แบ๊กคะ
คนที่บริจาคไตให้คุณแบ็คคือ คนที่ชื่อต้นข้าวครับ
จริงๆนะคะคุณหมอ ต้นข้าวเป็นคนบอกเองให้บอกกับทุกคนว่าหยกเป็นคนบริจาคไตค่ะ
แน่ใจนะครับว่าเป็นความต้องการของผู้บริจาค
แน่ใจสิคะ หยกกับต้นข้าวเป็นเพื่อนกัน ต้นข้าวก็เลยขอร้องหยกมาค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ แต่ถ้าคุณหยกเสร็จธุระแล้ว รบกวนคุณหยกทำเรื่องกลับบ้านด้วยนะครับ แอดมิดเพราะปวดหัวตัวร้อนแค่นี้ ผมว่ามันไม่เหมาะ
ทราบแล้วค่ะคุณหมอ ที่รักคะ เรื่องนี้หยกอธิบายได้นะคะ
งั้นก็อธิบายมาสิว่าความจริงมันเป็นยังไง
คือ ฉันก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าแต่วันนั้นต้นข้าวเป็นคนบอกให้ฉันพูดแบบนั้นจริงๆนะ จริงๆนะคะที่รักหยกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้นข้าวถึงให้พูดแบบนั้น
หืมยังจะมาแถอีกพูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ความจริงก็คือ เธอโกหกทุกคนยังไงล่ะหยก
ต้นข้าว ต้นข้าว พี่เพิ่งรู้ความจริง พี่ขอโทษนะ ที่ทำแย่ๆใส่ต้นข้าวมาตลอด
ตอนนั้นที่ฉันบริจาคไตให้คุณ เพราะฉันรักคุณจริงๆ แต่แค่คุณโดนหยกปั่นหัว คุณก็เชื่อไปทุกอย่าง ไม่เคยเชื่อใจฉัน ไม่เคยคิดจะปรับความเข้าใจกับฉัน แถมยังลดตำแหน่ง กลั่นแกล้งฉันสารพัดอีก ผู้ชายอย่างคุณ ไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักจากฉัน
ที่รักคะ อย่าไปสนใจผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ หยกรักคุณหยกจะดูแลคุณเองนะคะ
ไม่ คุณหลอกผม ผมจะไม่เชื่ออะไรคุณอีกแล้ว งานแต่งนี้ ถือว่าเป็นโมฆะ
ไม่นะหยกไม่ยอม ฟ้าเธอต้องช่วยฉันนะเธออย่ายอมให้งานแต่งครั้งนี้ล่มเด็ดขาด แล้วที่ต้นข้าวมาในวันนี้ก็เพราะจะมาเรียกร้องค่าชดเชยที่เคยบริจาคไปให้นะสิ
ค่าชดเชยเหรอ เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรให้ฉันเรียกร้องค่าชดเชยเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คุณพ่อของฉัน ซื้อบริษัทนี้แล้ว
ฮะ ซื้อบริษัท
ซื้อบริษัท มันจะเป็นไปได้ยังไง
ผู้บริหารเทขายหุ้นหมดแล้ว
จริงเหรอพี่แบ๊ก บริษัทเปลี่ยนเจ้าของแล้วจริงๆด้วย
ถ้าเข้าใจแล้ว ก็รีบเก็บข้าวของ แล้วก็เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
พี่แบ๊กทำอะไรสักอย่างสิ
ต้นข้าวก็รู้นี่ว่าพี่รักต้นข้าวให้โอกาสพี่อีกสักครั้งเถอะนะ
ไม่ ผู้ชายที่เชื่อคำพูดคนอื่นมากกว่าคนที่ตัวเองรัก ไม่สมควรเป็นคู่ชีวิตของฉัน ลาก่อนค่ะ
ต้นข้าวพี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้วจริง
ต้นข้าวให้โอกาสพวกเราเถอะนะ
เชิญออกไปได้แล้วค่ะ
นี่ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดเลยนะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เพราะเธอนั่นแหละ
อะไรอะป๋าเธอก็เห็นดีเห็นงามกับฉันนี่เธอก็แกล้งต้นข้าวไม่ใช่เหรอ
ก็เธอหลอกฉันนี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน